ค่ะสำหรับอาหารกลุ่มภูมิภาคสุดท้ายนะคะก็คืออาหารกลุ่มทวีปอเมริกานะคะอาหารกลุ่มทวีปอเมริกาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะอาหารอเมริกันค่ะอาหารอเมริกันประเทศอเมริกาเนี่ยประกอบไปด้วยชนชาติต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะใน ชนชาติทางยุโรปนะคะอย่างเช่นอังกฤษฝรั่งเศสสเปนอิตาลีนะคะที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศอเมริกานะคะเมื่อประมาณ200กว่าปีก่อนซึ่งแต่ละชาติเนี่ยต่างก็นำเอาวัฒนธรรมของแต่ละชาติเนี่ยติดตัวเข้าไปด้วยนะคะรวมทั้งวิธีการดำรงชีวิตนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเนี่ยเข้าไปเผยแพร่นะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าประเทศอเมริกาเนี่ยจะมีวัฒนธรรมการรับประทานที่ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องราวของการแบ่ง นะคะอาหารอเมริกาเนี่ยเราอาจจะแบ่งตามสภาพภูมิประเทศนะคะก็คืออาหารภาคตะวันออกภาคใต้นะคะซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคน ผิวขาวนะคะแล้วก็นิโกรนะคะภาคตะวันตกเฉียงใต้ภาคตะวันตกนะคะชาวอาหารอเมริกันในเขตภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีอาหารพิเศษนะคะที่เรียกว่าหอยลายทอดนะคะ หรือว่าเป็น clam chowder นะคะคือเป็นซุปนะคะซุปหอยลายนะคะแพนเค้กบลูเบอรี่นะคะ Boston baked bean นะคะหรือ brown bread Indian pudding นะคะบอสตัน เป็นต้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ clam chowder เนี่ยซึ่งเป็นซุปที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีวิธีการปรุงในอเมริกาเนี่ยก็ยังแตกต่างกันนะคะก็คือจะปรุงตามแบบของชาวเมนนั่นเองนะคะซึ่งในการทำเนี่ยส่วนประกอบหลักจะประกอบไปด้วยนมหรือว่าครีมนะคะสามารถใช้อะไรก็ได้แทนนะคะไม่ว่าจะเป็นนมหรือว่าเป็นครีมนะคะ อาหารอเมริกันในเขตภาคใต้เนี่ยก็จะมีเครื่องปรุงหลักนะคะจะมาจาก อาหารตามธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนในรัฐแมริแลนด์นะคะก็จะมีอาหารที่มากมายนะคะทำการปรุงด้วยอาหารทะเลนะคะอย่างเช่นพวกปูกุ้งนะคะเป็นหลักแล้วก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากก็คือตัว crab bisque นะคะ crepe stew หรือว่ากลุ่มของ crepe cake นะคะ นอกจากพื้นที่ที่ติดทะเลแล้วนะคะภายในเขตภาคใต้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชที่นำมาปรุงประกอบอาหารต่างๆมากมายนะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มของถั่วชนิดต่างๆทั้งสดแล้วก็ทั้งแห้งนะคะรวมถึงกลุ่มของการถนอมอาหารที่ทำเป็นตัวเนื้อเค็มก็มักจะนิยมนำมาประกอบอาหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาหารทางภาคตะวันตกเฉียงใต้นะคะซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับประเทศเม็กซิโกดังนั้นเนี่ยอาหารส่วนใหญ่นะคะก็จะมีรสจัดแล้วก็ หนักไปทางแบบของอาหารเม็กซิกันนะคะโดยเฉพาะในรัฐเท็กซัสนะคะซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเม็กซิโกเนี่ยพื้นที่ทางภาคตะวันตกนะคะโดยเฉพาะ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะซึ่งมีสภาพภูมิอากาศที่ดีนะคะ เป็นแหล่งของการเพาะปลูกพืชต่างๆมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยผักหรือว่าผลไม้สดก็จะนิยมนำมาปรุงประกอบอาหารนะคะรวมทั้งอาหารที่มีชื่อเสียงนะคะอย่างเช่นสเต็กเนื้อนะคะหรือว่าพวก pork chop ต่างๆนะคะในการนำมาปรุงอาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมนำมาย่างนะคะกับเตาถ่านหรือว่าเรียกว่าพวกบาร์บีคิวนะคะก็จะนิยมรับประทานกันในภูมิภาคนี้นะคะชาวแคลิฟอร์เนียเนี่ยนิยมรับประทานสลัดนะคะสลัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกเนี่ยนะคะก็คือซีซ่าสลัดนั่นเองด้วยความมีเอกลักษณ์นะคะของตัวผักที่ใช้ในการทำสลัด ตัวน้ำสลัดนะคะที่มีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เนี่ยทำให้ซีซ่าสลัดเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะส่วนตัวฮอทดอกแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นะคะก็จะถือว่าเป็นอาหารประจำชาติอเมริกาก็ว่าได้นะคะเพราะว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมรับประทานอาหารประเภทนี้นะคะกันเกือบแทบทุกคนนะคะทั้งที่ต้นกำเนิดจริงๆแล้วเนี่ยของตัวฮอทดอกแล้วก็ตัวแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมาจากประเทศทางแถบยุโรปนะคะซึ่งไม่ได้มาจากแถบอเมริกาแต่ด้วยความที่ มีวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาแล้วก็มีความนิยมกันอย่างหลากหลายแล้วก็แพร่หลายเนี่ยก็ทำให้ ฮอทดอกแล้วก็ตัวแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็ได้รับความนิยมในชนชั้นอเมริกันเหมือนกันนะคะเราอาจจะเคยได้ยินว่ากลุ่มของฮอทดอกแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยถือว่าเป็นประเภทของอาหาร junk food นั่นก็คือเป็นอาหารที่ค่อนข้างไม่ดีต่อสุขภาพนะคะซึ่งเราจะสังเกตว่าคนกลุ่มอเมริกันเนี่ยจะมีรูปร่างที่อ้วนแล้วก็มีไขมันที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่ค่อนข้างมากนะคะซึ่งจะแตกต่างจากคนกลุ่มอื่นๆนะคะที่เวลาเขารับประทานอาหารเนี่ยก็จะนิยมรับประทานพวกกลุ่มของสลัดหรือว่าเป็นเนื้อปลาที่มีอาหารไม่หนักมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่มของอาหารเม็กซิกันนะคะชาวเม็กซิกันเนี่ย เมื่อมีผู้มาเยือนนะคะเมื่อมีแขกเนี่ยก็มักจะนิยมต้อนรับแขกด้วยเหล้าที่มีชื่อเสียงของประเทศเม็กซิกันนะคะก็คือตัวเตกิล่านะคะตัวเตกิล่าเนี่ยเป็นเหล้านะคะที่ทำมาจาก พืชชนิดหนึ่งที่ปลูกขึ้นได้เฉพาะในตัวประเทศเม็กซิโกนะคะก็คือเรียกว่าต้นอากาเวนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ว่านหรือว่าเป็นหัว คล้ายๆต้นสับปะรดนะคะในบ้านเราแต่ในหัวนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นประเภทของแป้งนะคะเมื่อนำแป้งตัวนี้ไปเผาไฟเนี่ยก็จะเกิดเป็นสารเขาเรียกว่าเป็นน้ำเชื่อมนะคะก็จะนำตัวน้ำเชื่อมตัวนี้ไปหมักนะคะทำให้เกิดเป็นเหล้าเตกิล่าขึ้นมาหลากหลายชนิดนะคะซึ่งเตกิล่าที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นเตกิล่าที่มีสีทองนะคะซึ่งคน ชาวเม็กซิกันเองเนี่ยก็นิยมดื่มตัวเตกิล่านะคะวิธีการดื่มของเขาก็มักจะดื่มเป็นแก้วช็อตคล้ายๆกับวอดก้านะคะแต่จะดื่มพร้อมกับเกลือแล้วก็ตัวมะนาวนะคะก็จะเป็นเหล้าที่มีชื่อเสียงในประเทศนี้นะคะซึ่งเวลาแขกมาเนี่ยเขาก็จะนิยม ดื่มตัวเตกิล่านะคะ สำหรับตัวอาหารนะคะที่นิยมรับประทานกันในประเทศเม็กซิโกเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่มีรสจัดแล้วก็มีความเผ็ดร้อนนะคะด้วยพวกเครื่องเทศนะคะส่วนตัวแป้งที่จะนิยมนำมาทำเป็นตัวแป้งทานคู่กับตัวอาหารเนี่ยนะคะก็จะเป็นแป้งทอร์ติลาสนะคะซึ่ง เป็นแป้งที่ทำขึ้นมาเป็นแผ่นบางๆนะคะแล้วก็จะสอดไส้ด้วยตัวไส้ชนิดต่างๆนะคะก็จะมีวิธีการเรียกชื่อแตกต่างกันออกไปนะคะถ้าเป็นทอร์ติลาที่นำไปทอดกับน้ำมันในปริมาณมากๆเนี่ยเราก็จะเรียกว่าโทสทาโดสนะคะแล้วก็ทาโก้ก็คือทอร์ติล่าที่สอดไส้ด้านในด้วยส่วนผสมของถั่วบดนะคะหรือว่าส่วนผสมของเนื้อนะคะซึ่งเป็นอาหารที่ชาวเม็กซิกันเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็นิยมรับประทานกันโดยทั่วไปซึ่งนับว่า เป็นอาหารที่แพร่หลายกันเลยนะคะ อาหารที่มีชื่อเสียงอีกตัวหนึ่งของชาวเม็กซิโกนะคะก็จะเรียกว่า โมเดอร์กัวโจโลสนะคะซึ่งคือไก่งวงนะคะฟังดูอาจจะดูแบบว่ามันรับประทานได้หรือเปล่านะคะนั่นก็คือการเอาไก่งวงมาปรุงกับตัวช็อกโกแลตนะคะซึ่งเป็นอาหารที่ ค่อนข้างแปลกนะคะสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปของชาวเม็กซิกันนะคะก็คือตัวไก่งวงนะคะนำไปปรุงคู่กับตัวช็อกโกแลตนั่นเองนะคะก็จะมีชื่อเสียงแล้วก็สามารถสร้างเป็นจุดเด่นให้กับอาหารจานนี้ได้ค่ะ อาหารในกลุ่มอเมริกากลางนะคะอาหารในกลุ่มอเมริกากลางหรือว่าลาตินอเมริกานะคะก็ได้แก่ประเทศกัวเตมาลานะคะฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์นะคะนิคารากัวคอสตาริกาปานามานะคะก็จะนิยมถั่วเป็นหลักนะคะซึ่ง วิธีการรับประทานอาหารของเขาในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับประเทศแถบเม็กซิโกอะไรต่างๆนะคะที่จะนิยมรับประทานเป็นแผ่นแป้งนะคะแล้วก็มีตัวไส้ด้านในนะคะแต่ว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยจะนิยมรับประทานถั่วเป็นหลักมากกว่าอาหารประเภทข้าวนะคะหรืออาหารประเภทเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ อีกประเทศหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะก็คือประเทศบราซิลเมื่อเราพูดถึงประเทศบราซิลเนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่าบราซิลเป็นประเทศที่ปลูกกาแฟนะคะแล้วก็ส่งออกกาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจซึ่งส่งออกไปขายทั่วโลกนะคะประเทศบราซิลเนี่ยยังมีอาหารพื้นเมืองนะคะที่ น่ารับประทานแล้วก็ทำมาจากพืชผักผลไม้นะคะที่ทำการเพาะปลูกกันอยู่ทั่วไปนะคะรวมถึงเนื้อชนิดต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งอาหารทะเลก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะคะอย่างเช่นกุ้งนะคะที่นิยมนำมาเสียบไม้แล้วก็ทำเป็นบาร์บีคิวนะคะย่างบนเตาถ่านตามแบบพื้นเมืองหรือแม้แต่การทำพายกุ้งนะคะที่เรียกว่าเอ็มพาดินฮานะคะเอ็มพาดินฮาเดอคามาโรนะคะ นิยมรับประทานเป็นอาหารว่างนะคะชาวบราซิลก็เช่นเดียวกันกับชาวอาร์เจนตินานะคะ นิยมรับประทานเนื้อนะคะโดยการย่างบนเตาถ่านนะคะที่เรียกว่าคูราสโคนะคะซึ่งการย่างเนื้อเนี่ยขณะที่ย่างเนื้อก็จะทำการโรยนะคะด้วยแป้งที่เรียกว่ามาดิโอกานะคะซึ่งทำมาจากหัวของ ถ้าบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่ามันสำปะหลังนะคะก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับแป้งมันนั่นเองนะคะที่นิยมโรยลงไปบนขณะที่ทำการย่างเนื้อบนเตาถ่านนะคะก็คือโรยด้วยแป้งมาดิโอกานั่นเองค่ะ อาหารประจำชาตินะคะของชาวบราซิลเนี่ยก็คือตัว ไฟเฮาด้านะคะก็คืออาหารที่ทำมาจากถั่วชนิดต่างๆแล้วก็จะประกอบไปด้วยเนื้อข้าวแล้วก็เป็นกลุ่มของเครื่องเทศนะคะส่วนอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะที่นิยมรับประทานกันเนี่ยก็คือ ยอดของต้นปาล์มนะคะซึ่งนำแกนของต้นปาล์มที่อยู่ด้านบนยอดเนี่ยนะคะมาทำเป็นสลัดนะคะตรงนี้เนี่ยวัฒนธรรมการกินเนี่ย คล้ายกับบ้านเราเลยนะคะก็คือบ้านเราเนี่ยอาจจะรับประทานตัวยอดมะพร้าวใช่ไหมคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ก็ได้ข่าวมานะคะว่ามันก็ไม่ใช่ยอดมะพร้าวแล้วมันก็คือเป็นตัวยอดของต้นปาล์มนั่นเองนะคะที่ นำ มาทำเป็นตัว เพื่อนำไปประกอบอาหารต่างๆนะคะซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าทั่วโลกเนี่ยจริงๆแล้ววัฒนธรรมการรับประทานอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันนะคะก็คือ มีวัตถุดิบหรือว่ามีองค์ประกอบต่างๆในการทำอาหารเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันออกไปมากสักเท่าไหร่นอกเหนือจากว่า อาหารชนิดนั้นๆเนี่ยเพาะปลูกได้แต่เฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้นนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับประเทศบ้านเราเลยทีเดียวนะคะ กลุ่มประเทศถัดมานะคะก็คือประเทศอาร์เจนตินานะคะอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นสภาพภูมิประเทศของอาร์เจนตินาเนี่ย เป็นทุ่งหญ้านะคะที่อุดมสมบูรณ์รวมทั้งสภาพภูมิอากาศที่เหมาะกับการเลี้ยงวัวนะคะทำให้ประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถ ผลิตนะคะหรือว่า ขายเนื้อวัวคุณภาพดีนะคะไปตามประเทศต่างๆซึ่งเนื้อวัวที่มาจากอาร์เจนตินาเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อวัวที่มีคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะก็จะทำให้อาหารของกลุ่มประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นอาหารที่ประกอบจากเนื้อวัวนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของเนื้อสัตว์เนี่ยค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ด้วย อาหารประจำชาตินะคะที่นิยมรับประทานกันโดยทั่วไปนะคะก็คือพูซิโร่นะคะซึ่งเป็นซุปเนื้อนะคะผสมกับผักหลายๆชนิดหรือว่าสตูนะคะที่เรียกว่าคาโบนนะคะ ขนมหวานนะคะที่นิยมรับประทานนะคะก็คือจะเป็นตัวดูซีเดลิซีนะคะตัวดูซีเดลิซีก็คือเป็นตัวขนมหวานที่ชาวอาร์เจนตินาเนี่ยนิยมรับประทานนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ประเภทของอาหารตะวันตกนะคะที่แบ่งตามภูมิภาคเนี่ยตัวดิฉันก็ได้นำเรื่องราวนะคะมาเล่าให้คุณผู้ชมนะคะได้รับชมกันนะคะในการ ลักษณะการรับประทานอาหารของในแต่ละภูมิประเทศนะคะที่เป็นกลุ่มของตะวันตกนั่นเองก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็รู้จักนะคะบางอย่างเราก็ไม่รู้จักหรืออาจจะไม่คุ้นเคยนะคะแต่ ในแต่ละประเทศเขาก็จะมีเอกลักษณ์นะคะในการที่จะรับประทานอาหารที่แตกต่างกันออกไปอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนแรกนะคะว่าลักษณะของอาหารที่เราอาจจะนำมา ประกอบหรือมาศึกษากันเนี้ยอาจจะไม่ใช่อาหารทุกตัวในประเทศตะวันตกนะคะเพราะว่าเขาก็อาจจะบริโภคไม่เหมือนเราเราก็บริโภคไม่เหมือนเขานะคะดังนั้นเนี่ยการเลือกอาหารที่มานำเสนอในรายการอาหารตะวันตกก็จะเน้นไปในเรื่องของอาหารกลุ่มของ Nouvelle Cuisine นะคะซึ่งก็คือเป็นกลุ่มของอาหารตะวันตกสมัยใหม่ที่จะนำเสนอในเรื่องของการจัดตกแต่งการประกอบโดยใช้หลักการประกอบต่างๆให้เหมาะสมกับตัวของอาหารแต่ละชนิดนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยในครั้งต่อๆไปนะคะเราก็จะนำเสนอกันในเรื่องของ อุปกรณ์แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของเทคนิควัตถุดิบต่างๆนะคะที่ใช้ในการประกอบอาหารตะวันตกเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้อุปกรณ์แล้วก็สามารถเลือกใช้เทคนิคในการประกอบอาหารเนี้ยได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะสำหรับข้อมูลนะคะในวันนี้นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารตะวันตกเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากคุณเกียรติศักดิ์นะคะเอี่ยมสำอางซึ่งนำมาจากเอกสารประกอบการสอนนะคะชุดวิชาเทคโนโลยีอาหารและเครื่องดื่มจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะที่ได้นำมาถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่กันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ รายการอาหารตะวันตกเนี่ยก็ได้หมดลงแล้วนะคะหากคุณผู้ชมนะคะมีข้อมูลสงสัยหรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ที่สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหรือสามารถติดต่อได้โดยตรงนะคะโดยส่งข้อคำถามหรือข้อความต่างๆนะคะผ่านมาที่อีเมลนะคะ sansani.th@rmutp.ac.th นะคะก็สามารถส่งข้อคำถามต่างๆมาได้นะคะแล้วก็ สัปดาห์หน้านะคะคราวหน้าเนี่ยมีข้อมูลดีๆอะไรมาติดตามรับฟังค่ะ